Open Shop มาเลยเห็นไหมทุกคนซื้อได้จริงๆนะเนี่ยซื้อได้จริงไม่ใช่โปร visual แบบสคริปต์ visual อะไรนะครับนี่เห็นไหมผมซื้อให้ดูเลยทุกอย่างเลยอ่ะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผม Somtank นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแจกสคริปต์ฟาร์ม candy นะครับผมของ Somtank นะครับก็สคริปต์นี้เนี่ยจะเป็นสคริปต์ทำ auto นะครับก็คือทุกคนเนี่ยสามารถ run สคริปต์นะครับผมแล้วก็ทิ้งโทรศัพท์หรือว่าทิ้งคอมไว้ได้เลยนะครับก็มันจะทำการฟาร์ม candy ให้เรานั่นเองนะครับโดยผลผลิตนะครับผมของผมเนี่ยผมก็ได้ทำการ test มาให้แล้วนะครับผมก็คือผมแบบเปิดทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับก็เนี่ยได้ผลผลิตประมาณนี้นะครับพันกว่านะครับก็แบบโอ้โหซื้อได้เหลือๆเลยนะครับนี่นี่นี่ Open Shop มาเลยเห็นไหมทุกคนซื้อได้จริงๆนะเนี่ยซื้อได้จริงไม่ใช่โปร visual แบบสคริปต์ visual อะไรนะครับนี่เห็นไหมผมซื้อให้ดูเลยทุกอย่างเลยอ่ะ ซื้ออะไรไม่รู้แหละซื้อหมดเลยนะครับ นี่ไหมทุกคนนี่มันลดจริงนะ อ่ะซื้ออะไรไปบ้างวะเนี่ยก็เดี๋ยวมันจะอัปเดตอีกนะครับนี่อีก1วัน5ชั่วโมงอะไรไม่รู้นะก็โอเคเดี๋ยวเรามากลับมาที่สคริปต์กันก่อนนะครับก็สคริปต์ตัวนี้เนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เลยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยคัดลอกมาใช่ไหมแล้วก็เปิดตัว run ของทุกคนมานะครับแบบนี้นะครับซึ่งข้อดีของสคริปต์ของผมเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทำauto execute นะครับผมก็คือแบบเอาไฟล์ไปใส่ในตัว run อะไรนะครับผมยุ่งยากนะครับก็เอาสคริปต์เนี่ยมาวางตรงนี้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ทำการกด execute นะครับผมจากนั้นเนี่ยสคริปต์มันก็จะทำการขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมก็สามารถแบบกด close UI เพื่อปิดหน้าต่างชั่วคราวได้แบบนี้ก็เราสามารถดูได้นะผมว่าสคริปต์เนี่ยมันทำงานอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็จะมันจะเข้าห้องให้เรา auto แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้รอมันเข้าเกมก่อนนี่พอมันเข้าเกมมามันก็จะ run ให้เรา auto แบบนี้นะครับนี่อันนี้ผมเหลือ candy อยู่ 384 นะครับอันนี้ก็จะเป็น account name ก็เป็นชื่อรหัสของเราเนาะก็สามารถปิดหน้าต่างชั่วคราวได้ดูว่าแบบสคริปต์มันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับนี่อันนี้ก็มันจะวนโหลด map นะครับผมนี่วนโหลด map แล้วก็หาเทียนเนาะเดี๋ยวพอมันเจอเทียนเสร็จมันก็จะกลับไปที่แคมป์ไฟของเรานะครับซึ่งทุกคนสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลยไม่ต้องกลัวตายนะครับเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการใส่ God Mode ให้ด้วยนะครับก็คือตัวละครเราเนี่ยจะไม่มีวันตายนะครับก็คือเลือดมันจะไม่ลดนั่นเองนะครับก็ทุกคนสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะครับก็มันไม่ตายแน่นอนนะครับก็ทุกคนเนี่ยมีหน้าที่เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้นะครับผมหรือว่าเปิดคอมทิ้งไว้นะครับแล้วก็ดู candy ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเลยนะครับก็สามารถเปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอันนี้มันก็จะทำการเปิดกล่องไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมนี่พอมันเจอ candy ใช่ไหมทุกคนไม่ใช่พอมันเจอเทียนใช่ไหมทุกคนเทียนอยู่ไหนวะโอเคมันเอาเทียนไปใส่บ้านแล้วนะเห็นไหมทีนี้เนี่ยมันก็ทำการรอนะครับผมรอให้เป็นตอนกลางคืนเนาะโอเคก็นั่นแหละทุกคนการทำงานของมันก็จะมีประมาณนี้นะครับก็คนก็ต้องลองเอาไปใช้กันดูนะครับก็สคริปต์ตัวนี้เนี่ยผมทำออกมาให้ใช้ฟรีนะครับไม่มีคีย์เนาะก็ถือว่าแบบฉลองวันฮาโลวีนนะครับแล้วก็ฉลองช่องด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องของผมเนี่ยถึง 30,000 sub แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่แบบดีมากๆผมไม่คิดว่าผมจะมีมาอยู่จุดๆนี้นะครับถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็เดี๋ยวสคริปต์ตัวนี้เนี่ยผมแจกให้ฟรีเลยนะครับไม่ต้อง get key อะไรไม่มีคีย์นะครับก็เอาไปใช้กันได้เลยนะครับทุกคนโอเคต่อไปนี้ก็ทุกคนก็ปล่อยสคริปต์ให้มันทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าผมจะมาอัปเดตสคริปต์อะไรให้นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมตอนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ